คาดการณ์ภาวะเศรษฐกิจนะครับในช่วงไตรมาสที่สองนะครับแล้วก็ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับส่วนแรกก็จะเป็นในเรื่องของการบริโภคนะครับการบริโภคเนี่ยในช่วงไตรมาสสองเนี่ยเราคาดว่าการบริโภคน่าจะขยายตัวนะครับในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับขยายตัวมาร้อยละ สามจุดสาม นะครับเป็นการเร่งตัวขึ้นจากในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับที่การบริโภคขยายตัวอยู่ประมาณร้อยละ สองจุดเจ็ด นะครับส่งผลให้ในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยเรามองการบริโภคขยายตัวประมาณ สามจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังของปีเรามองว่าการบริโภคก็น่าจะมีการขยายตัวในระดับที่ดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับในช่วงครึ่งแรกของปีนะครับและส่งผลให้ตลอดทั้งปีเนี่ยเรามองการบริโภคขยายตัวมาร้อยละ สี่จุดหก นะครับโดยปัจจัยบวกในเรื่องของการบริโภคนะครับก็ยังคงเป็นในเรื่องของ การบริโภคเพื่อชดเชยความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ ในเรื่องของนโยบายประชานิยมของรัฐบาลนะครับที่ออกมาในช่วงปี ห้าห้า นะครับหลังจากที่เขาหาเสียงไว้ในช่วงกรกฎาคมปีที่แล้วนะครับหลังการเลือกตั้งก็มีการหาเสียงมีการนำเข้าครม.นะครับและนโยบายต่างๆก็จะเริ่มมีการนำมาใช้ในช่วงปี ห้าห้า นะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้การบริโภคในปี ห้าห้า เนี่ยขยายตัวได้ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับผม ต่อไปนะครับในด้านของการลงทุนนะครับการลงทุนเราก็ยังมองการลงทุนขยายตัวในระดับที่ดีนะครับในในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยเรามองการลงทุนเนี่ยคาดว่าจะขยายตัวมาร้อยละ ห้าจุดหก นะครับเร่งตัวจากในช่วงไตรมาสที่หนึ่งที่การลงทุนขยายตัวร้อยละ ห้าจุดสอง นะครับส่งผลให้ในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยมองว่าการลงทุนขยายตัวประมาณร้อยละ ห้าจุดสี่ นะครับและเราคาดว่าสถานการณ์ด้านการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังก็น่าจะ มีความชัดเจนนะครับแล้วก็มีการเร่งตัวขึ้นจากในช่วงครึ่งแรกของปีนะครับโดยเรามองว่าการลงทุนตลอดทั้งปีเนี่ยน่าจะสามารถขยายตัวได้ถึงประมาณร้อยละ สิบจุดแปด นะครับโดยการลงทุนเนี่ยก็จะเป็นการขยายตัวการลงทุนเนื่องจาก เพื่อฟื้นฟูนะครับ กิจการนะครับที่เกิดจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับรวมถึงการโครงการลงทุนต่างๆของภาครัฐนะครับโดยโดยเฉพาะยิ่งโครงการลงทุนในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของภาครัฐนะครับที่จะมีวงเงินงบประมาณค่อนข้างมากแล้วก็น่าจะมีการเริ่มนำมาใช้ในช่วงปลายปีนะครับในช่วงตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้การลงทุนในปีนี้ดูการขยายตัวค่อนข้างดีและค่อนข้างคึกคักนะครับผม ต่อไปนะครับในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะครับการค้าระหว่างประเทศในปีนี้เนี่ยครับในช่วงไตรมาสหนึ่งอาจจะดูค่อนข้างจะเหงาๆนิดนึงนะครับก็คือ การส่งออกในช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในช่วงไตรมาสสองเนี่ยเราคาดว่าการส่งออกน่าจะสามารถขยายตัวได้ประมาณร้อยละ หกจุดหก นะครับ ส่งผลให้ในช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยเรามองการส่งออกเนี่ยยังคงขยายตัวได้นะครับประมาณร้อยละ หนึ่งจุดสี่ นะครับเป็นการขยายตัวของการส่งออกในระดับต่ำมากนะครับในช่วงครึ่งแรกของปีนะครับเมื่อเทียบกับการส่งออกในช่วงที่ผ่านๆมาของของเรานะครับผม แล้วก็ในส่วนของการนำเข้าในช่วงครึ่งปีแรกเรามองขยายตัวประมาณร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับโดยจะเป็นการขยายตัวของการนำเข้าสินค้าในแทบทุกกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเพื่อที่จะมาชดเชยสินค้า ที่เราไม่สามารถผลิตได้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมนะครับสินค้าประเภททุนรวมถึงสินค้า พวกวัตถุดิบต่างๆนะครับที่จะมีการนำเข้าเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับส่งผลให้ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเรามองดุลการค้าเรายังเกินดุลประมาณเก้าร้อยล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมแล้วก็ การส่งออกในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะมีการขยายตัวในระดับที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับโดยเรามองการส่งออกตลอดทั้งปีเนี่ยขยายตัวประมาณร้อยละ แปดจุดเจ็ด นะครับแล้วก็การนำเข้าเนี่ยจะขยายตัวมาร้อยละ สิบแปดจุดหนึ่ง นะครับไทยจะเกินดุลการค้าประมาณ หกพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับโดยปัจจัยเกื้อหนุนในเรื่องของการส่งออกเนี่ยก็ยังคงเป็นในเรื่องของความต้องการนะครับสินค้าจากต่างประเทศที่ยังคงมีการ มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงในเรื่องของการฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมนะครับที่อาจจะค่อนข้างมีความชัดเจนมากขึ้นในช่วงตั้งแต่ไตรมาสสามเป็นต้นไปนะครับก็จะเป็นผลส่งผลดีต่อภาคการค้าระหว่างประเทศของเรานะครับในส่วนของปัจจัยบั่นทอนยังคงเป็นในเรื่องของ สถานการณ์การแข่งขันของการส่งออกที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับรวมถึงความความเสี่ยงและความเปราะบางของเศรษฐกิจโลกนะครับอันเนื่องมาจาก สถานการณ์หนี้สาธารณะในยุโรปแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐที่ค่อนข้างชะลอตัวนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ต่อไปในด้านของอุปทานเศรษฐกิจนะครับอุปทานเศรษฐกิจส่วนแรกก็จะเป็นภาคการเกษตรนะครับภาคการเกษตรก็ในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยเรามองว่าขยายตัวประมาณร้อยละ สามจุดหนึ่ง นะครับ เร่งตัวขึ้นจากในช่วงไตรมาสที่หนึ่งที่มีการขยายตัวประมาณร้อยละ สองจุดแปด นะครับโดยมองว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยภาคการเกษตรจะขยายตัวประมาณร้อยละสามนะครับแล้วก็ตลอดทั้งปีเนี่ยภาคการเกษตรน่าจะขยายตัวที่ประมาณร้อยละสี่นะครับค่อนข้างใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาที่ภาคการเกษตรเนี่ยขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ สี่จุดหนึ่ง นะครับโดยปัจจัยบวกของภาคการเกษตรนะครับในในระยะปี ห้าห้าเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของผลผลิตที่ขยายตัวดีนะครับแต่ขณะที่ราคามันก็มีการปรับตัวลดลงบ้างนะครับสินค้าเกษตรที่ขยายตัวดีก็ไม่ว่าจะเป็นยางพารานะครับปาล์มน้ำมันอ้อยมันสำปะหลังนะครับ สำหรับปัจจัยลบยังคงเป็นในเรื่องของสถานการณ์ระดับราคาน้ำมันนะครับที่ยังคงทรงตัวสูงนะครับรวมถึงในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะครับที่อาจจะส่งผลให้การส่งออกสินค้าเกษตรเนี่ยไม่สามารถขยายตัวได้ในระดับที่ดีอย่างที่ควรจะเป็นนะครับผม ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมนะครับถือเป็นภาคที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับในช่วงไตรมาสที่หนึ่งที่ การขยายตัวของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยติดลบถึง สี่จุดสอง นะครับในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยเราคาดว่าภาคอุตสาหกรรมน่าจะปรับตัวขึ้นมาเป็นในในแดนบวกได้นะครับขยายตัวมาร้อยละ สองจุดสอง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยครึ่งปีแรกเรามองภาคอุตสาหกรรมยังคงติดลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราคาดการณ์ว่าตลอดทั้งปีเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังภาคอุตสาหกรรมน่าจะมีการฟื้นตัวเต็มที่นะครับกอบกับในเรื่องของการส่งออกที่มีแนวโน้มการปรับตัวดีขึ้นนะครับก็มองว่า ภาคอุตสาหกรรมในภาพรวมตลอดทั้งปีเนี่ยน่าจะสามารถขยายตัวได้อยู่ประมาณร้อยละ เจ็ดจุดแปด นะครับผม โดยปัจจัยเกื้อหนุนภาคอุตสาหกรรมก็ยังคงเป็นในเรื่องของความต้องการสินค้าจากต่างประเทศนะครับที่ยังคงดีอยู่นะครับแม้ว่าจะมีความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจโลกก็ตามนะครับในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศที่มีการขยายตัวในระดับที่ดีดังที่ได้กล่าวไปแล้ว นะครับแต่อย่างไรก็ตามปัจจัยบั่นทอนนะครับก็คือในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกเป็นหลักนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการขาดความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการนะครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำของภาครัฐนะครับซึ่งจากการที่เราได้คุยกับผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยผู้ประกอบการค่อนข้างมีความกังวลนะครับเกี่ยวกับข้อมูลของรัฐใน ในเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้ประกอบการในพื้นที่ที่เขาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยเขาค่อนข้างมีความกังวลมากว่าในปัจจุบันเนี่ยจนถึงเดือนนี้น้ำใกล้จะมาแล้วเนี่ยรัฐบาลยังไม่ได้มีความชัดเจนเลยเกี่ยวกับการการแจ้งว่าเอ้ยในพื้นที่ของคุณที่เคยน้ำท่วมเนี่ยปีนี้มันจะเป็นยังไงมีการแก้ไขปัญหาไปอย่างไรนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการยังคงมีความกังวลและทำให้ผู้ประกอบการเนี่ย ยังเรียกว่ายังไงคือยังไม่มั่นใจที่จะลงทุนหรือ อย่างเต็มที่ในระยะนี้นะครับก็คือยังยังไม่สามารถบอกได้เลยพื้นที่ไหนน้ำจะมาพื้นที่ไหนแก้ปัญหายังไงแล้วนะครับผมก็ต้องต้องต้องฝากภาครัฐว่าควรที่จะมีการนำเสนอในเรื่องของ แนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในปีที่ผ่านมานะครับว่าให้มีความชัดเจนมากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับผม ต่อไปนะครับในส่วนของภาคการท่องเที่ยวนะครับภาคการท่องเที่ยวภาพก็ค่อนข้างดีนะครับ โดยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเรามองว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ สิบจุดห้า ล้านคนนะครับขยายตัวประมาณร้อยละ เจ็ดจุดหก นะครับซึ่งถือเป็นระดับการขยายตัวที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ สี่แสนล้านบาทนะครับผม ขยายตัวร้อยละ สามจุดเก้า นะครับแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเรามองในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวในส่วนของจำนวนท่องเที่ยวน่าจะมีการชะลอตัวลงบ้างนะครับโดยเราบอกว่าในในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยเรามองการท่องเที่ยวขยายจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ ยี่สิบจุดสี่ ล้านคนนะครับซึ่งต่ำกว่าเป้าของททท.ที่มองว่าจำนวนนักท่องเที่ยวปี ห้าห้า เนี่ยเขาอยากให้ถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านคน นะครับรายได้จากการท่องเที่ยวประมาณ เจ็ดจุดเก้า แสนล้านบาทนะครับขยายตัวร้อยละ แปดจุดหก นะครับโดยปัจจัยบวกในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ยังคงเป็นในเรื่องของการจัดการประชาสัมพันธ์ในด้านการท่องเที่ยวที่ค่อนข้างเข้มข้นในระยะนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามปัจจัยลบมีค่อนข้างมากนะครับในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกภาวะเศรษฐกิจยุโรปนะครับรวมถึงเหตุการณ์ ในเรื่องของอาชญากรรมนะครับที่เกิดกับนักท่องเที่ยวในระยะนี้รวมถึงสถานการณ์น้ำท่วมนะครับที่นักท่องเที่ยวก็ยังคง ในในช่วงครึ่งปีหลังนี้ยังเป็นความเสี่ยงที่นักท่องเที่ยวยังคงมีการชะลอการตัดสินใจที่จะมาเที่ยวเมืองไทยอยู่นะครับผม ในด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับ ในด้านการเงินส่วนแรกก็คืออัตราดอกเบี้ย นะครับในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับยังคงทรงตัวอยู่นะครับร้อยละสามต่อเนื่องจากไตรมาสที่หนึ่ง นะครับซึ่งเป็นการดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยในระยะนี้เนี่ยไม่ใช่ความเสี่ยงที่เกิดจากสถานการณ์ในด้านของเงินเฟ้อแล้วมันเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับเพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยจึงมีการดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนปรนมากขึ้นนะครับในระยะนี้แล้วเราคาดว่าการเคลื่อนไหวของอัตราแลกเปลี่ยนไอ้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับขอโทษครับ น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในระดับที่คงที่นะครับประมาณร้อยละสามนี่แหละต่อเนื่องต่อไปในช่วงครึ่งปีหลังนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างในส่วนของอัตราดอกเบี้ยก็จะประมาณไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปี นะครับในส่วนของปริมาณเงินฝากและการให้สินเชื่อนะครับในช่วงไตรมาสสองปริมาณเงินฝากการให้สินเชื่อยังคงขยายตัวดีทั้งสองขานะครับ โดยปริมาณการให้สินเชื่อเนี่ยจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในส่วนของสินเชื่อภาคครัวเรือนแล้วก็สินเชื่อเพื่อการเช่าซื้อรถยนต์นะครับตาม ตามยอดออเดอร์รถยนต์ที่ค้างนะครับก็จะมีการจดทะเบียนรถมากขึ้นมีการส่งมอบรถมากขึ้นในเรื่องของการการให้สินเชื่อตรงส่วนนี้ก็จะมีมากขึ้น นะครับแล้วก็ คาดว่าในช่วงครึ่งปีหลังก็ในส่วนของ ปริมาณเงินฝากและการให้สินเชื่อก็ยังคงน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตามความต้องการสินเชื่อที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับผม ในส่วนอัตราแลกเปลี่ยนนะครับอัตราแลกเปลี่ยนในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งนะครับอันเนื่องมาจากผลของการนำเข้านะครับที่มีการขยายตัวในระดับที่ค่อนข้างมากนะครับส่งผลให้มีความต้องการเงินตราต่างประเทศมากนะครับรวมถึงในเรื่องของสถานการณ์ค่าเงินในภูมิภาคที่อ่อนค่าลงนะครับก็จะส่งผลให้อัตราแลกเปลี่ยนในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยมีการอ่อนค่าลงในช่วงไตรมาสที่สอง และเราคาดการณ์ว่าในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนก็น่าจะทรงตัวอ่อนค่าอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับในช่วงไตรมาสที่สองนะครับโดยอยู่ในช่วงประมาณ สามสิบจุดศูนย์ ถึง สามสิบเอ็ด เอ๊ะโทษนะครับ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับ สไลด์ต่อไปครับ สถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะครับอันนี้เป็นตัวเลขล่าสุดนะครับที่ ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินนะครับการขยายตัวเศรษฐกิจโลกนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับมีการขยายตัว คาดว่าจะขยายตัวประมาณร้อยละ สามจุดห้า นะครับโดย ในส่วนของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยขยายตัวได้ร้อยละสองนะครับเป็นการปรับลดลงนะครับจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวร้อยละ สองจุดหนึ่ง นะครับเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงครึ่งปีหลังค่อนข้างเปราะบางนะครับเนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ ในช่วงครึ่งปีหลังยังไม่มีความชัดเจนมากนักนะครับแล้วก็ในส่วนของญี่ปุ่นนะครับมีการขยายตัว สองจุดสี่ เป็นการขยายตัวของเศรษฐกิจญี่ปุ่นในระดับที่ค่อนข้างดี นะครับเนื่องจากว่าการฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมรวมถึงภาคก่อสร้างนะครับภายหลังสถานการณ์สึนามิในช่วงเดือนมีนาคมปีก่อนนะครับก็ส่งผลให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยในช่วงนี้น่าจะในปี ห้าห้า เนี่ยน่าจะขยายตัวในระดับที่ค่อนข้างดี นะครับส่วนของเศรษฐกิจจีน นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ มองขยายตัวร้อยละแปดซึ่งถือเป็นการขยายตัวในระดับที่ดีนะครับแม้จะปรับตัวลดลงจากที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ที่ร้อยละ แปดจุดสอง นะครับเนื่องจากว่าการประกาศตัวเลขของเศรษฐกิจจีนในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ย ขยายตัวมาร้อยละ เจ็ดจุดหก ซึ่งมันต่ำที่สุดในรอบสามปีนะครับก็อาจจะส่งผลให้เขามีการประเมินใหม่ที่ในเศรษฐกิจจีนที่ลดลงแต่อย่างไรก็ตามเศรษฐกิจจีนและญี่ปุ่นในช่วงนี้ถือเป็นตัวที่ช่วยพยุงเศรษฐกิจโลกให้ยังมีการขยายตัวในระดับที่ดีอยู่นะครับในขณะที่เศรษฐกิจของสหภาพยุโรปนะครับประเมินว่าติดลบ ศูนย์จุดสาม นะครับอันเนื่องมาจากสถานการณ์หนี้สาธารณะในภูมิภาคนะครับที่มีความรุนแรงนะครับแล้วก็ยังไม่มีมาตรการที่ชัดเจนของสหภาพยุโรปในการให้ความช่วยเหลือประเทศต่างๆมากนักนะครับแล้วก็มีการกระจายของปัญหาไปยังประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นอิตาลีหรือสเปนในปัจจุบันนะครับที่ค่อนข้างจะ มีความสุ่มเสี่ยงกับ ปัญหาหนี้สาธารณะค่อนข้างมากนะครับ ขอสไลด์ต่อไปเลยครับ ในส่วนของสถานการณ์ราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันในช่วงไตรมาสสองเนี่ยอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งบาร์เรลนะครับแล้วก็คาดว่าในปี ห้าห้า เนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยราคาน้ำมันน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้บ้างนะครับมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งบาร์เรลซึ่งเป็นการปรับตัวขึ้นตามความต้องการใช้ที่เพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวสำหรับในส่วนของระดับราคาน้ำมันค้าปลีกในประเทศไทยก็ยังคงคาดว่าน่าจะยังคงทรงตัวในระดับสูงนะครับแม้ว่าระดับราคาน้ำมันในตลาดโลกจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยระดับราคาน้ำมันในประเทศค่อนข้างจะทรงตัวระดับสูงเนื่องจากยังคงต้องมีการเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันอยู่นะครับผมก็ขอขอบคุณครับ